โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนทำให้ Roblox ลื่นขึ้นนะ ว่ามันจะลื่นขึ้นจริงไหม อันนี้ผมก็ปรับสุดนะ โทรศัพท์ผมก็ lag นะทุกคน เดี๋ยวนี่ ก็จะมีการกระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคน อันนี้ปรับสุดนะ ดู นี่ปรับสุด เดี๋ยวผมก็จะปรับภาพลงหน่อยนะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนี่ มันก็จะกระตุกกันทุกคน ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือปรับสุดนะ ในโทรศัพท์ ดูการหันจอมันจะกระตุกนะทุกคน นี่ ถ้าการเล่น Roblox นี้ผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำแบบว่าให้ปรับ DPI นะ ถ้าเราอยากให้ลื่นก็ปรับกราฟิก คุณภาพกราฟิกลงนะ ดู แล้วก็ดูอะไร ดูเน็ตด้วยนะว่ามัน ping แค่ไหน ผมแนะนำให้เล่นแบบว่าประมาณ 100 หรือว่า 200 มันประมาณนี้มันก็จะมีความลื่นขึ้นแล้วนะทุกคน และแบบว่าสำหรับหลายๆคนที่ปรับ DPI มันก็จะทำให้ภาพ Roblox อะไรมันจะมีความสวยงาม มันก็จะทำให้กระตุกขึ้นนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวจริงไหม แต่ว่าไม่ควรปรับนะ ปุ่มมันก็จะเล็กลง แล้วก็เล่นยากเลยนะ นี่ผมก็ปรับดูการเล่นก็ยังกระตุกอยู่นะทุกคน นี่ก็ยังกระตุกอยู่นะ ยังกระตุกอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิด Fast Mode ได้เลยนะ นี่ Fast Mode ก็จะทำงาน รอ Fast Mode ทำงาน นี่ ลองกดฟันเฟืองแล้วก็กด Fast Mode ได้เลย ภาพต่ำสุดอะไรผมก็จะปิดลงหมดนะ ให้นี่ Fast Mode ก็ทำงานแล้ว นี่ทุกคนก็จะประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าใน map หรือว่าไม่ใช่ดิ ใน map ไหนที่ ping น้อยสุดมันจะเกี่ยวไหมกับความการ lag หรือว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะไปดูกัน เดี๋ยวจะรีเซิร์ฟหาเลยนะทุกคน map นี้ก็ ping 300 นะ เดี๋ยวจะเปิดขึ้นมาให้ดูว่านี่ประมาณ 300 ทุกคน 300 500 ดูดิ 400 ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะรีเซิร์ฟหาเลยว่า 100 มันจะเกี่ยวไหมกับการลื่นการเล่น Roblox ของเราในมือถือ เดี๋ยวจะรีเซิร์ฟหาเลย โอเคนะทุกคน เซิร์ฟนี้ก็ ping 100 โอเคนะ นี่ มันก็จะมีความลื่นขึ้นหน่อยนะ นี่ประมาณนี้นะ นี่ปรับภาพแบบว่าต่ำสุดนะ แล้วก็เปิด Fast Mode ได้เลยนะ นี่เน็ตก็ประมาณ 175 167 106ดี 104 แล้วก็ 103 ก็ดีอยู่นะทุกคน นี่ ผมก็จะปรับ นี่ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะทุกคน ก็มันก็จะทำให้โทรศัพท์เราลื่นขึ้นได้นิดนึง แบบว่าโทรศัพท์ใครที่แรงๆก็ไม่ต้องปรับอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่การใส่สกงสกิลอะไรก็ประมาณนี้ โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่าอยากหาแบบว่าอยากเล่นดีๆ อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็สามารถปรับตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่แนะนำให้ปรับ DPI นะทุกคน ก็จะปรับให้แบบว่าที่โทรศัพท์มันให้มา นั่นแหละเล่น Roblox นะทุกคน โอเคนะ นี่ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้ภาพมันสวยขึ้นหรือว่าไม่ได้อัดคลิปอะไรนู่นนี่นั่นก็เล่นตามสบาย เราก็สามารถเล่นแบบว่าชิลๆได้เลยนะทุกคน ถ้าไม่ได้อัดคลิปนะ โอเคนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็จะมาสอนประมาณนี้นะ อยากหาเซิร์ฟดีๆอะไรก็ย้ายเซิร์ฟไปเล่น ถ้ากระตุกเซิร์ฟไหนก็ย้าย โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนครับ